สวัสดีครับผมคลิปนี้จะมาไขข้อสงสัยเกี่ยวกับ การขายภาพออนไลน์ที่ผมเคยนำเสนอเกี่ยวกับรายได้เสริมหรือ Passive Income สำหรับคนทำเกษตรอย่างผมนะครับ เพราะว่าผมก็ทำมาระยะหนึ่ง ก็มาแชร์มาเล่าให้ฟัง ก็มีคนสงสัยว่าแล้วเราจะรับเงินจากการขายภาพยังไงนะครับ เว็บที่ผมสมัครก็คือเว็บ Shutterstock นะครับ เป็นเว็บสต็อกที่อันดับหนึ่งของโลกเลยก็ว่าได้นะครับ คือเมื่อเรา ขายภาพได้ระยะหนึ่งได้ตามเกณฑ์ที่เราตั้งไว้เนี่ย ทางเว็บไซต์เนี่ยก็จะโอนเงินเข้าไป ในบัญชี อย่างเช่น PayPal แล้วก็ Skrill แล้วก็ Payoneer นะครับที่เราตั้งค่าไว้ตั้งแต่ตอนแรก แต่ยังไม่ต้องซีเรียสนะครับ เพราะว่าผมก็เพิ่งกรอกภาษีไปแล้วก็เพิ่งเบิกออกไปนะครับ เบิกจริงออกไป ซึ่งรายได้ตรงนี้เนี่ยคือผมเบิกออกไปแล้วนะครับ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ เหรียญเนี่ยก็คือเป็นภาพเพิ่งขายได้เมื่อวานนี้เอง เอาละทีนี้เราไปดูวิธีการตั้งค่าการรับเงินกันนะครับ อันดับแรกเลยให้เราล็อกอินเข้ามาใน Shutterstock Contributor ของเรานะครับ เสร็จแล้วก็มาที่การตั้งค่าบัญชีครับ จากนั้นก็ เลื่อนลงมานะครับ เลื่อนลงมาตรงข้อมูลการจ่ายผลตอบแทน เสร็จแล้วเนี่ย อันนี้ผมผูกบัญชีไปแล้วนะครับ ก็มาติ๊กตรงนี้นะครับ ก็จะมี PayPal Skrill แล้วก็ Payoneer นะครับ แต่ผมได้เลือก Payoneer ไปแล้ว แล้วก็ทำการผูกบัญชีแล้วนะครับ ก็คือเขาจะบอกว่า เชื่อมต่อบัญชีแล้วประมาณนี้นะครับ ซึ่งการเชื่อมต่อบัญชีก็ง่ายๆ เราแค่เลือกเหมือนที่ผมเลือก แล้วก็ ดำเนินการบันทึกการตั้งค่านะครับ ปุ่มนี้นะครับ เสร็จแล้วก็จะลิงก์ไปเข้าระบบที่ Payoneer ที่เราสมัครไว้แล้วนะครับ แต่เราต้องมีบัญชี Payoneer ก่อนนะครับ ต้องสมัครก่อน ซึ่งลิงก์การสมัคร Payoneer เนี่ยมันก็ไม่ยาก ผมจะแปะไว้ให้ตรงคำอธิบายใต้คลิปนี้นะครับ ทีนี้มาดูในส่วนของผลตอบแทนขั้นต่ำตรงนี้นะครับ ตรงนี้เรา สามารถเลือกได้นะครับ ว่าจะเอาเท่าไหร่ แต่ต่ำสุดเนี่ยสามสิบห้าดอลลาร์นะครับ ก็คือ สามสิบห้า เหรียญนั่นเอง แต่แต่ใน ตรงนี้ผมตั้งไว้ ห้าสิบ ดอลลาร์นะครับ ก็เพิ่งจ่ายออกไปผ่านบัญชี Payoneer ผมนะครับ เงินเข้าบัญชี Payoneer ไปแล้ว ตอนนี้ผมสั่งถอนออกมาเข้าบัญชีธนาคารไทยแล้วนะครับ เดี๋ยวคงได้แยกเป็นคลิปอีกคลิปหนึ่ง แค่นี้เองครับ เราจะตั้งไว้ร้อยเหรียญก็ได้ หรือเท่าไหร่ก็ได้นะครับ แต่ขั้นต่ำสามสิบห้า ดอลลาร์นะครับ เอาเป็นว่าผมตั้งไว้ที่ค่าเดิมดีกว่านะครับ ห้าสิบ ดอลลาร์ก็จะถอนออกมา ก็กดบันทึกการตั้งค่าได้เลยนะครับ อันนี้ผมไม่กดเพราะว่าผมได้ตั้งค่าไปแล้ว นี่คือวิธีการง่ายๆนะครับสำหรับ ใครที่ สมัครเป็นช่างภาพของ Shutterstock แล้วนะครับ ก็ มาตั้งค่าตรงนี้ได้ ก็อย่าลืมสมัคร Payoneer นะครับ ก่อนที่จะส่งภาพขายได้เนี่ยก็ต้องสมัครเป็นสมาชิกเป็นช่างภาพของเว็บ Shutterstock ก่อนนะครับ ซึ่งลิงก์การสมัครเนี่ยผมจะแปะไว้ให้ตรงคำอธิบายใต้คลิปนี้ ทั้งสมัครผ่าน พี ซี แล้วก็สมัครผ่านโทรศัพท์มือถือนะครับ มีครบหมดเลยละเอียดมาก ก็ลองเข้าไปสมัครเป็นช่างภาพแล้วส่งภาพขายกัน และที่สำคัญอย่าลืมมาตั้งค่าผลตอบแทน มาตั้งค่าการรับเงินตรงนี้ เราจะเอาขั้นต่ำเท่าไหร่ แต่ผมตั้งไว้ ห้าสิบ แต่คิดว่าจะเปลี่ยนเป็น หนึ่งร้อย ดอลลาร์อยู่ และที่สำคัญในการที่จะรับเงินได้เนี่ยไม่ใช่ผ่านบัญชีไทยโดยตรงนะครับ เราต้อง สมัคร Payoneer หรือไม่งั้นก็ PayPal แต่ผมแนะนำให้เป็น Payoneer ดีกว่านะครับ ลิงก์การสมัครทั้งสองอย่าง ทั้งสมัครเป็นช่างภาพของ Shutterstock และ สมัคร ตั้งค่าการรับเงินผ่าน Payoneer ผมก็จะแปะไว้ให้ตรงคำอธิบายใต้คลิปนี้ ลองไปฝึกทำดู รับรองง่ายได้เงินจริง เป็น Passive Income ที่สามารถสร้างเงินให้เราได้แม้กระทั่งเวลาที่เรานอนหลับ ทำครั้งเดียวจบครับ